สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสาร ในคลิปนี้ จะหยิบเอาเรื่องที่เป็นข่าวก่อนสงกรานต์ นะครับว่าหลังสงกรานต์แล้วจะมีการปรับครม.ของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง เรื่องนี้จริงเท็จประการใดนั้น ไม่มีใครตอบได้ครับแล้วก็คนที่จะพูดได้ตอบได้ว่าจริงหรือเท็จก็คือท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องตามดูกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะก่อนที่ผมจะวิเคราะห์นะความเป็นไปได้แล้วก็ผลดีผลเสียในเรื่องนี้ต้องขออนุญาตครับ ที่จะชื่นชมรัฐบาล ของท่านนายกเศรษฐา ที่สามารถจัดนะเทศกาลมหาสงกรานต์ในปีนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นที่ภูมิใจของคนไทย นะแล้วก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวนะในบ้านเราเนี่ยนะครับกันอย่างมากมายทีเดียวนะครับ ครับกลับมาพูดกันเรื่องการปรับครม.ครับ การเปลี่ยนแปลงใดๆนั้นย่อมเกิดขึ้นได้และถือเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าการปรับครม.ถือเป็นเรื่องใหญ่ ที่มีความละเอียดอ่อน ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจะมีมุมมองในเรื่องนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ การปรับครม.ถ้าเกิดขึ้นจริงตามที่เป็นข่าว ผมถือว่าเร็วนะครับเพราะว่ารัฐบาลเพิ่งทำงานมาได้เพียง6เดือนกว่าๆหรือ1ใน8ของเวลาทั้งหมด ถ้ารัฐบาลอยู่ครบวาระคือ4ปีนะครับ ตามกระแสข่าวเนี่ยนะฮะก็น่าจะมีการทั้งการปรับออกแล้วก็การปรับเปลี่ยน โดยมี เหตุผลที่นำมารองรับก็คือปรับครม.ตามความเหมาะสมนะครับ ในส่วนของพรรคที่เป็นพรรคแกนนำในการตั้งรัฐบาล นะตามข่าวก็บอกว่าจะมี คนมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนท่านนายก โดยท่านนายกท่านก็จะไปนั่ง นะที่กระทรวงกลาโหมแทนคุณสุทิน อีกกระทรวงหนึ่งที่เป็นข่าวก็คือกระทรวงสาธารณสุขที่มีข่าวว่าคุณสมศักดิ์ นะครับจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะสาธารณสุขนะเพิ่ม นะจากการนั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี คำถามก็คือ นะครับจะเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทั้งสองกระทรวงที่ถูกปรับเนี่ยนะครับ ปรับออกนะครับคือกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณหมอชลน่าน กระทรวงกลาโหมก็คือคุณสุทิน จะเอาทั้งสองท่านไปไว้ที่ไหน ที่มีความเหมาะสมกับทั้งสองท่านครับ ทั้งสองท่านนั้นเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้ทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้าน ในสมัยรัฐบาลที่ผ่านมานั้นได้เป็นอย่างดี นะครับนายกรัฐมนตรี นะหรือผู้มีอำนาจ ในการปรับ คณะรัฐมนตรีนั้นหากจะมีการปรับจริงเนี่ยควรจะได้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน พิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆรอบนะอย่างที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านใช้คำว่าพิจารณามหาพิจารณาครับ ครับที่ผมพูดมานี้นะก็เป็นการหยิบเอาประเด็นที่เป็นข่าวมาวิเคราะห์ นะครับเพราะ นะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้นไม่มีใครตอบได้ครับ แต่สุภาษิตโบราณของไทยที่หลายท่านเราท่านได้ยินมาก็คือไม่มีมูลสุนัขก็ไม่ขี้ครับเรื่องนี้ก็คาดว่าน่าจะมีมูลครับเท็จจริงก็ต้องตาม ดูกันต่อไปครับแต่ว่าผมพูดเรื่องนี้ก็เป็นการเตือนสติไว้ก็ไม่เสียหายครับ นะแล้วก็อยากจะฝากนะครับนะ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือคนที่มีอำนาจที่จะปรับเปลี่ยนครม.นั้น ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านต้องพิจารณา โดยละเอียดแล้วก็พิจารณาซ้ำหลายๆรอบครับว่าปรับแล้วดีขึ้น กว่าเดิมนะฮะไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมครับนะนี่เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ครับนะเพราะว่าฝ่ายค้านนั้นถือว่าการปรับครม.ก็เป็นอาหารอโนชะของฝ่ายค้านแน่นอนครับเรื่องนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับครับก็ผมจะมีคลิปนะที่เป็นนานาสาระมาพูดคุยกับทุกๆท่านในโอกาสถัดไปครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ